ฝึกว่าถ้าเกิดสมมติว่าลองถ่ายคลิปดูแล้วจะเป็นยังไงเผื่อว่าจะได้เจออาชีพใหม่ไม่ใช่ สวัสดีทุกคนครับ ก็ตอนนี้อยู่ที่เชียงใหม่นะครับ จริงๆเราเป็นวันที่2แล้ว ก็ วันนี้จะลองออกไปเดินเล่นแถวแถวโรงแรมดูว่าจะเป็นยังไงจริงๆมาถึงแต่เมื่อวานแล้วแต่เมื่อวานคือเพลียมากแล้วก็ พักผ่อนอย่างเดียวแล้วก็ นอนไปสักเกือบ10กว่าชั่วโมงได้มั้ง ก็เลยวันนี้เดี๋ยวจะลองออกไปเดินเล่นดูวันนี้เป็น บรรยากาศในห้องนะครับ ก็เดี๋ยวมาลองดูกันว่า วันนี้จะไปไหนบ้าง ตอนนี้เราก็ออกมา กันแล้วนะครับกำลังอยู่ระหว่าง เส้นทางที่กำลังจะไปคลองแม่ข่าซึ่งก็เป็นครั้งแรกเลยที่เคยมาแล้วก็ลองทำตัวเป็นบล็อกเกอร์ดูด้วยคือจริงๆช่วงนี้เนี่ยยุ่งมากกับ เรื่องธุระส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ มีโอกาสว่างเพราะว่า น้องชายมาที่กรุงเทพนะครับประมาณ วันสองวันก็เลยแบบ แวบมานะครับ แล้วก็ อันนี้เป็นเส้นทางที่เรากำลังจะไป คลองแม่ข่ากันแล้วก็ฝึกว่าถ้าเกิดสมมติว่าลองถ่ายคลิปดูแล้วจะเป็นยังไงเผื่อว่าจะได้เจออาชีพใหม่ไม่ใช่แต่จริงๆแล้วก็คือว่าเพราะว่าซื้อกล้องตัวนี้มาเนี่ย DJI มาเนี่ยประมาณ โอ้โหราคาก็ หลักหมื่นอยู่ก็เลย อยากจะลองเอามาใช้ดูว่ามันจะมีประโยชน์ไหมเผื่อว่าวันหลังผมไปทริปหน้าอะไรเงี้ยจะได้แบบเอามาเก็บบันทึกทริปแล้วก็พวก บรรยากาศอะไรต่างๆนี่นะครับ อันนี้ก็ท้องฟ้าวันนี้แจ่มใสดีรีบฉวยโอกาสเอาตัวเองไปที่ที่ที่ไม่เคยไปก่อนแล้วก็ ไม่ไกลนะจริงๆมันประมาณแค่700เมตรจาก โรงแรมแค่นั้นเอง ก็เดี๋ยวลองดูว่าจะเป็นไงนะครับ ก็ตอนนี้ก็ข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะครับใช้สะพานสีเหลืองๆที่เห็นข้างหลังนี้นะ ก็จะดูร่มรื่นขึ้นมาหน่อย ก็ เพราะว่าด้านนี้มันแดดไม่ลงนะครับก็ ประมาณนี้สำหรับ คลองแม่ข่า